สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องแอ๊กแล้วก็น้องภูมินะครับ
ครับผม
จาก Golden Song ซีซั่น1
ซีซั่นหนึ่งครับ
The Winner อันนี้
ที่สองซีซั่นสี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้ครับกับ วันนี้เรื่อง
เตรียมเพลงอะไรยังไงมาบ้าง
เตรียมเพลงอะไรมาบ้าง อือฮึ
วันนี้
เพลงที่
อยู่ในรายการ
อยู่ในรายการด้วยเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะจำแอ๊กแล้วก็จำภูมิได้จากรายการ
อยู่ในรายการครับเพลงในรายการ ใช่ ใช่ครับ จริงวันนี้ผมเอาเพลงมีเพลงหนึ่งคือเพลงน้ำซ้อทรายครับ น้อยครั้งมากที่จะได้ร้องเลยครับแต่ว่างานนี้น่าจะพิเศษจริงๆทำให้ผมได้นำเพลงนี้มาร้องในงาน
อ๋อ
เหมือนกันคือผมก็หุ่นไล่กา
หุ่นไล่กาใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่จบรายการมาเป็นเพลงที่แบบว่าไม่ถึง5 ครั้งที่จะได้ร้องเลย
ใช่ครับตอนซ้อมนี่คือแบบดีใจมากที่ ได้กลับมาร้องเพลงนี้แล้ว
ถูกถูกถูกใช่ครับอยากให้คุณ
ใช่ครับ
อืม
ได้ฟัง
ครับ
ก็คือต่างอันนี้คือร้องคนละเดี่ยวคนละเพลงเลยใช่ไหมครับวันนี้
อุ้ยหลายเดี๋ยวคนละหลายเพลงนะครับ
เดี่ยวคนละห้าน่าจะห้าเพลง
คนละห้อง
ประมาณห้าเพลงใช่ครับ
อ๋อไม่ได้มี
มีคู่ร้อง
ร้องด้วยกันมีร้องคู่
มีร้องคู่ด้วย
มีแล้วก็เพลงเร็วเพลงเร็วครับ
เออก็แปลว่าทุกคนต้อง
ใช่ครับ
อ๋อ
มีเต้นกันแน่นอน
เต้นแน่นอนเราก็เต้นกันเองบนเวที
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้ก็เข้าทางน้องภูมิในเพลงเร็ว
แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวผมลงไป
อือฮึ
B-boy เลย
ใช่
โอ้โห
ผมล้อเล่นนะครับเรายังอยู่ใน
<laughs> ครับผม
คือเราก็ใช่ไปด้วย
ไม่ใช่
อือฮึ
เรายังอยู่ในใส่สูทอยู่
ครับใช่แต่ซึ่งเพลงเร็วเราจะถอดสูท
เราไม่ได้ B-boy ขนาดนั้น ก็ได้นะแล้วแต่ ครับ
ครับผม
เรียกว่าแบบให้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่แบบหลั่งอะดรีนาลีนกันหน่อย
อุ้ยแน่นอนครับเชื่อว่าวันนี้ผู้ฟังด้านหน้าเวทีเต้นแน่นอน
สนุกแน่นอน ใช่เก้าอี้นี่คือไม่ได้นั่งกันแล้ว
ครับเพราะเมื่อกี้เดินผ่านๆมานี่ดูแบบว่าโบกไม้โบกมือเตรียมกันแล้ว
ครับอยากถามแบบว่ารออยู่กับ
เน็ต ครับ
ผู้ชนะคนแรกรองานแสดง
เฮ้ยงานแสดง
ตอนนี้ก็มีอะไรถ่ายทำอยู่อะไรเรื่องอะไรบ้าง
มีกำลังถ่ายทำอยู่ครับจากช่องวันครับก็ชื่อเรื่องสลักรักใต้แสงจันทร์
อ๋อ
ไม่ต้องหันมาทางผม
อ๋อเหรออ๋อเราไม่เล่น
ผมไม่รู้ชื่อเรื่องพี่ใช่
<laughs>
หาพวกหาพวก
ส่งตาหวาน
เป็นเรื่องแรกเลยไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สองครับเรื่องแรกคือไมโครโฟนม่วนป่วนรัก
เรื่องแรกคือเรื่อง
ก็เป็นละครแบบว่าแบบทางภาคอีสานเกี่ยวกับวงดนตรีภาคอีสานครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นพีเรียด
อ๋อ อ๋อ
ไฟมันก็พริบเลย
นิดนึง
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเราไม่เป็นไร
คือ
ยุคไหนประมาณยุคไหน
แต่งตัวพีเรียด รัชกาลที่ห้า
โอ้
ประมาณนั้นแต่ว่าใหม่นี่ใหม่กว่าสิเพราะไม่ใส่โจงกระเบนแล้วอะครับตอนนั้นเริ่มใส่สูทแล้ว
อ๋อ อาจจะรอหก
อะไรประมาณนั้นใส่สูทแล้ว
หรือเปล่าอื ม บทเป็นคนดีคนร้ายบอกได้ไหมอืม
เป็นคนดีครับผมต้องเล่นเป็นคนดีตามหน้าตาของเรา
อันนี้ไม่มีใครพูดเลยเป็นพี่พูดเอง
ไม่หมายถึงว่าหน้าตาเราเรียบร้อยเรา
แต่ว่าใช่
อ๋อ
เรียบร้อย
ถูกต้อง
ดูแล้วดูซาบซึ้งมากเลยแบบบทตัวเรามีบทวายกับเขาไหมอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ดับแล้วนะ
ไม่เป็นไรได้ไม่ต้องห่วงรู้
เรื่ องนี้ไม่มีครับผมไม่ได้วายครับแต่ว่า
รู้แล้วรู้แล้ว
เหมือนกับซีรีส์ก็วายนิดนึง
ใช่ใช่ แต่แน่นอน
เรื่องนี้ เขาบอกเลยว่าแฟนคลับคือรอมาก
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ถามเลยว่ารอ
ผมรอนะ
<laughs>
ผมรอ ผมไม่ถามต่อแต่ผมรอ
แต่แน่นอนแบบว่าแอคก็ต้องได้ร้องเพลงในเรื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเรื่องนี้ได้ร้องเยอะเลยครับ ได้ร้องเยอะเลยดีใจ
อืม
สมดีกรีแชมป์
มาก
ครับผม
คือผมมาอยากเล่นละครแล้วก็ร้องเพลงเยอะๆซึ่งเรื่องเนี้ยเหมือนเขาแบบว่า
เสิร์ฟให้
เสิร์ฟให้เราเลยใช่ได้ร้องเยอะ
โอ้เหมือนเป็น musical เลยเนาะ
แสดงน้อยๆก็คือเดินไปเดินมา
ไม่เราก็เล่นด้วยแสดงด้วย
เล่นแสดงด้วยครับ
ครับผมก็น่าดูมากเลยดูตัวอย่างแล้วคือฮามาก
ใช่ครับผมยังอยากดูเลยผมตอนที่ถ่ายไปผมก็เขินไปอ่ะอุ้ย
อุ้ยหล่นอะไรอุ้ย
โอเค <laughs> เดี๋ยวค่อยดู คอยดูกันเนาะส่วนอันนี้
ครับจบแล้ว
นักแสดงวัยรุ่นในละครเรตติ้งสูงสุดแห่งปีตอนนี้
โอ้ กรุงกาลเวกใช่ไหมฮะ
เรต
ใช่
ติ้งเท่าไหร่นะเรตติ้ง
5.9
5.9 ครับ 5.9
เบาๆเองอ่ะ
สูงมากเลยแบบ
คือ
เกินคาดไหมครับ
ไม่น่าเชื่อเกินคาดมากครับคือพวกเราก็คุยกันมีไลน์กลุ่มแล้วก็คุยกันว่าแบบเราอัปเดต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือเราอัปเดตเรตติ้งกันตลอดในไลน์กลุ่ม
<laughs> ครับ
พี่วุ่นร่วมกับพี่วุ่นตอนนี้เรตติ้งเท่านี้แล้วเท่านี้แล้วเท่านี้แล้วจนตอนสุดท้ายอ่ะ 5.9 เกือบ
อืม
6 เลยครับ 5.964 มั้ง
ใช่ใช่
สูงมากก็คือดีใจกันมากๆดีใจกันทั้งทีมงานทุกคนเบื้องหลังอ่ะคือเราเหนื่อยกันมาเยอะเราถ่ายกัน
อืม
ครึ่งปีเลยครับแล้วกว่าจะได้มา on air ให้คุณผู้ชมชาวไทยได้ดูผ่านช่องวัน 31 อีกคือแบบเราดีใจมากๆที่ผลงานชิ้นนี้มันออกมาประสบความสำเร็จครับ
สนุกมากเลยครับแล้วติดใจไหมแบบมีเห็นมีบู๊ด้วยในเรื่อง
ใช่
โอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องบู
เรตติ้งนี่มาจากฉากยิงปืนนั่นเลยนะอุ้ยแล้วพุ่งตอนนั้นเลย
เฮ้ย
เห็นยิงดูยิงแม่นมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ใช่แบบว่า เนี้ย
นั่นคือซีนที่แซวกันเพราะว่าอันนั้นน่ะเป็นซีนยิงปืนที่ผมถ่ายในมออะไรทั้งมอแต่ไปโดนผู้ร้ายในป่า
อ๋อ
ยิงในมอไปโดนในป่า
ยิงในมอแต่โดนในป่าเอ้าเหรอ
ใช่ ใช่แต่นั่นเป็นเรื่อง cutting
โหนี่มันเป็น ใช่เป็นเรื่องของเทคนิค
ใช่แต่ซีนนั้นก็คือพี่ๆเขาก็เล่นกันแทบตายเรามาปิดซีนเราก็มาแย่งซีนกันตอนจบ
ครับผม
ใช่นั่นแหละเรตติ้งขึ้นตอนนั้นเลย
ครับผมแล้วภูมิมีโอกาสจะแบบตอนนี้กำลังจะมีถ่ายทำเรื่องใหม่ไหมครับ
ตอนนี้มีถ่ายทำเรื่องใหม่อยู่ครับมีเรื่องอกธรณีครับผม
อ๋อรีเมคด้วย
เป็นรีเมคอกธรณีครับ
อืมคราวนี้
ก็เล่นกับพี่ปลื้มพี่ปลื้มน้องยายไหม แล้วก็มีรุ่นโตก็จะเป็นพี่ไนกี้พี่แม็กกี้อาภาพี่เน็ตอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนี้คือเป็นเมโลดราม่าในตำนานมากเลย
ถูกต้อง
และบทตัวเราร้ายไหมอ่ะร้ายบ้างไหมหรือยังดี
ผมเล่นเป็นละออครับ
อ๋อแล้วอ๋อโอ้
ไม่ร้ายครับไม่ร้ายเป็นละออเป็นเพื่อนของไผ่ก็คือนางเอกรุ่นเด็กก็คือยายไหม
อ๋อเป็นคนดีอีกแล้ว
เป็นเพื่อนยายไหมใช่ครับหน้าตาผมเล่นร้ายไม่ขึ้นครับใช่
อืม <laughs> แต่ก็คือเริ่มถ่ายทำแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มถ่ายแล้วครับเริ่มถ่ายไปประมาณ10กว่าซีนเอ้ย10กว่าคิวแล้วครับ
โห คราวนี้อาจจะไปถึง10เลยนะเนี่ย
สาธุเลย <laughs> โอ้ถ้าเรตติ้งถึง10นี่ปิดช่องฉลองนะครับ
ใช่ครับ
กลายเป็นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ถ้าติด
แบบจับภูมิโยนได้เลยเนาะ
เราคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อน
โยนทำไมครับเนี่ย
โยนโยนเหมือนแบบเหมือนนักกีฬาไง
ฉลองอ๋อ
ฉลอง
ฉลองไง
ฉลอง
ฉลองโยนลงมาจากตึกช่องวัน31
ได้เลย อันนั้นชั้น20เลยพี่ ไม่เป็นไรดีกว่า
แล้วต่างคนต่างจะมีซิงเกิลใหม่อะไรกันบ้างไหมครับ
อุ๊ย อยากมีเหมือนกัน
เออเราก็อยากมีเหมือนกันนะ มีผมมีซิงเกิลเก่าแต่ว่าเข้าชิงไง
อยากมี เอ้ย
อ๋อใช่ใช่เออ
ได้เข้าชิงนาฏราช
คุณพระ
นาตาลาใช่
ปีนี้
ไม่น่าเชื่อนี่คุณเป็นโอ้โห
เป็นภาพเพลงสุดท้าย
อย่าเลยเนาะ
เพลงอะไรนะครับ
เพลงอย่าเลย
เพลงอย่าเลย
โอ
อย่าเลย
อืม้
ย
ใช่
นะครับก็ลุ้นลุ้นอีกเนาะ
ลุ้นลุ้นใช่ครับปีเพลงแรกกลางหัวใจก็ได้ทีวีสีขาว
อืม
ตอนนี้
ใช่ใช่
ลุ้นนาฏราช
โอ้โห
นี่นอนไม่หลับมาตั้งแต่มีชื่อแล้วเนี่ย
ถ้าได้รางวัลอีกนี้เราจะกลาย
คือยิ่งใหญ่เกินไปแล้วคือยิ่งใหญ่แล้ว
ไม่ได้นอนมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยตั้งแต่ประกาศชื่อ
นอนบ้างเหรอพี่
ลุ้นออก
ถ้าได้รางวัลนี้เราจะกลายเป็นเกรงไหมว่าร้องเพลงละครต้องได้รางวัลทุกครั้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่มันจะทำให้ผมมีเพลงต่อไป
อ๋อ เรามองในแง่นั้นมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่เราอยากมีผลงานมากกว่าเราก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยจริงๆเราก็แบบคือเราอะร้องเพลงตามงานซะส่วนใหญ่แต่ว่าผลงานแบบพวกซิงเกิลเราก็จะมีน้อย
ครับ ใช่ ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดมีละครเรื่องไหนที่ยังว่างอยู่เอาผมไปร้องได้นะครับ
ครับผม
ใช่พวกเราคิดไม่แพงครับแต่ว่าช่องคิดแพง
เผื่อ ใช่ เฮ้ย
เออ
อ้าว
แล้วเคยมีใครทักไหมว่าแบบเอ๊ะทำไมภูมิน่าจะได้ลงวายกับเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปเลยครับปล่อยเลยภูมิน่าจะได้ลงวายกับเขาบ้างนะอะไรเงี้ยแล้วดูลุคเราเหมาะอะไรเงี้ย
มีก็มีคุยคุยบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เจอโอกาสที่เหมาะที่ควรขนาดนั้นครับก็
อ๋อ
ระหว่างนี้เราก็ทำตัวให้พร้อม
เรา ระหว่างนี้เราลองวายไหมครับพี่
มัน
เออ
จะดีเอานะพี่เฮ้ยมันจะดีเหรอพี่
แต่ในส่วนตัวเราไม่ติดอยู่แล้วเนาะ
ไม่ติดอยู่แล้วผม เชื่อในการแสดงเพราะเราเรียนแสดงมาด้วยเราอยากสร้างให้ตัวละครมีชีวิตอันนี้คือจุดประสงค์ของผมครับ
ครับผม
คนนี้เขาชอบอยู่แล้วเขาสนุกสนานกับการแสดง
มันก็ เดี๋ยวอีก
เออแล้วอย่างวันนี้มีเสิร์ฟให้แฟนๆแล้วเราจะมีกิจกรรมอะไรของเราอีกไหมฮะที่ว่าจะเสิร์ฟให้กับแฟนๆที่มา
กิจกรรม
เขาก็มีเซอร์ไพรส์ตลอดอยู่แล้วบนเวทีอ่ะเวลาเขาร้องอยู่บางทีเขาจะเต้นเพลงช้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่เซอร์ไพรส์สุดคือร้องอยู่แล้วลืมเนื้อครับใช่เพลงที่ร้องประจำเนี่ยลืมตลอด
เหรอแต่สำหรับพี่ไม่เรียกเซอร์ไพรส์นะเพราะเป็นปกติ
ฮะ เป็นปกติเหรอโอเค
อืม
สบายใจขึ้นมาหน่อย
ครับผม
แปลว่าได้หลังจากจบงานนี้แล้วได้เจออีก ในเวทีไหนบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ หลังจบงานนี้ของพี่แอ๊กมีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตครับวันที่ 19 เมษายนครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับเป็นคอนเสิร์ตรำลึกถึงคุณอาชลินครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับก็จัดวันที่ 19 เมษายน 1 รอบครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็เปิดขายบัตรแล้วด้วยครับ
ที่ไหนอะไรยังไงครับเปิดขายบัตรที่ไหน
ที่เมืองไทยรัชดาลัยครับแล้วก็ขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
คุณไทยชไดเลยนะ อืมแล้วของภูมิมีงานคอนอะไร
ก็มีพิธีกรภาคสนาม
โกลเด้นซอง
รายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นที่ 7 นะครับ เป็นคู่กับพี่โตโต้ซีซั่นนี้เป็นพิธีกร 2 คนก็ สนุกมากๆ อยากให้ทุกคนติดตามดูกันทั้งฝั่งภาคสนามแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันเลย เพราะว่าซีซั่นเนี้ย รวมตัวแม่ตัวพ่อ
ตัวลูก
ตัวลูกด้วย
ตัวเด็ก
เพราะตัวเด็กเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่แบบเก่งๆทั้งนั้น
ปีนี้ตัวเด็กจี๊ดมากครับ
เด็กใช่
เก่งเยอะมาก
น่ารักมาก
สองคนนี้ก็เป็นแบบสองเราสองคนนี้ก็เป็นแบบก็ยังเป็นเหมือนดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการอยู่แบบในนี้เหลือภาพยนตร์กับ musical เนาะ
โอ้
ที่ไม่เคยเล่น
musical ก็ต้องโตโต้แล้วนี่ไงนี่เขาก็ musical นี่
<laughs> musical เรื่องอะไรครับเรื่อง
จบมา
ฟ้าจรดทราย
อ๋อ
ฟ้าจดทราย
ครับ
อ๋อแต่แอคยังไม่เคยเล่น
ครับ ที่จบมาแต่อย่างทางผม ก็คือขอไว้ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปฝึกไปเวิร์กช็อปได้
ครับผม
อยากเรียนรู้ก่อน
แค่เรียนรู้ใช่ใช่ครับรู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสแล้วกันถ้ามีโอกาสแล้วกันนะครับยัง
อ่า
ครับผมก็คิดว่าเกือบทำเกือบครบแล้วไง
อ๋อ
เพราะ Golden Song นะผลผลิต Golden Song ไปได้ทุกที่
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วปีนี้คนมาสมัคร Golden Song เยอะเลยเพราะว่าอยาก
อืม
ใช่
เป็นแบบภูมิ
ฮะ
อยากแบบเป็นพิธีกรภาคสนามแบบภูมิเพราะตอนนี้คนเจาะคิวเยอะมากซึ่ง ครึ่งของซีซั่น7เนี่ยอาจจะเปลี่ยนตัวก็ได้เพราะว่าคนเจาะคิวเยอะมาก
จริงเหรอพี่ว่า แต่พี่ว่าถ้าเป็นอย่างภูมิก็ดีนะคือแบบดูมีงานตลอดเลยนะ
ใช่มีงานทุกวัน
มีงานแบบจนรุ่นพี่
อย่ามาเป็นเหมือนผมเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาแย่งงานนะครับ
ห <laughs> มายถึงว่าแบบมีแบบรุ่นพี่บางคนจะอิจฉาไหม
เฮ้ยโอ้ยไม่หรอกนี่พี่แอ๊กก็งานเยอะ
<laughs>
นี่พี่โตโต้ก็งานเยอะ
ใช่เขางานเยอะกันหมด
พี่เห็นเปิดช่องวันไปเจอภูมิตลอดเลยอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าเปิดทีวีวัน31มาเนี่ย
เดี๋ยว
70% พี่ภูมิแล้ว
โอ้โห
เพราะว่า Golden Song rerun
อืม
run อะไรขนาดนั้นอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท
ดวงใจจอมกระบี่รีรันอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดวงใจจงกระบี่ rerun เหรอครับ
เปล่าพี่พูดเลย
อ๋อ
มีละครช่องวันเลยก็
อ๋อ
rerun เรื่อย
ครับอันนี้ขอสองคำถามสุดท้ายคืออยากให้แบบแนะนำให้กำลังใจแบบ Golden Song ซีซั่น7อยู่ที่เขากำลังออดิชั่นกันอยู่
ๆดูแบบนี่เลย
สำหรับ ผู้เข้าแข่งขันรายการ Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นที่ 7 นะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำรอบออดิชั่นอยู่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้ออดิชั่นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเต็มที่แล้วก็ ร้องแสดงออกมาให้ได้เหมือนที่ตัวเองคิดที่ตัวเองซ้อมไว้นะครับ วางแผนอะไรมาทำได้เต็มที่แล้วก็ อยากให้ตัวเองมีความเป็นตัวเองได้มากที่สุดเพราะว่าในซีซั่นเนี้ย เราเน้นกันที่ความเป็น character ของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็อยากให้ทุกคนเต็มที่ครับสู้ๆครับผม
ครับผมและแชมป์คนแรก
ก็สำหรับผู้แข่งขันนะครับซีซั่น7นะครับผมว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ถือว่าโหดหินมากๆแล้วก็คือรายการเนี่ยดำเนินมาถึงจนซีซั่น7แล้วเนี่ยเชื่อว่าในซีซั่นนี้น่าจะมีอะไรแปลกใหม่มากกว่า
อืม
1-6 แน่นอนเพราะว่า อะไรที่เป็นแบบเดิมๆเนี่ยเราเจอกันหมดแล้ว
ถูกต้อง
ซีซั่นนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ภูมิบอกนะครับเป็นเรื่องของ character ใครทำอะไรมาซ้อมอะไรมามีตัวตนเป็นแบบไหนอยากให้เอามาใช้ในรายการให้เต็มที่คือตอนนี้50คนแรกเนี่ยไปแล้วเหลือ 50คนหลังที่
อืม ถูกต้อง
กำลังจะอัดก็คือตกอยู่ที่50คนหลังแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจขอให้โชคดีทุกคนครับ
ครับสุดท้ายให้อวยพรสงกรานต์หน่อยครับแฟนๆ
เป็นยังไงครับ ทั้งคู่
ที่ทีละคนก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับ
ก็ไปด้วยกันก็ได้
ได้กัน
โอเคครับสงกรานต์ปีนี้นะครับขอให้ทุกคน มีความสุขกับครอบครัวนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาภูมิ
เอาใหม่ก็ได้
เอาพี่พูดกันหรือพี่พูดกันดีกว่า
อันนั้นพูดมึงพูดก่อน
แยกอ่ะ พี่พูดไปแล้วเอาเมื่อกี้
เอาแบบพี่
เฮ้ย
เอาภูมิพูดภูมิพูด
อะไรผมเหรอ ครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็เมาไม่ขับนะครับแล้วก็
ครับ
สนุกสนานกับวันสงกรานต์นะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ